สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออสมือสองนะครับอีกเช่นเคยพบกันกับผมนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่โกดังที่สามนะครับบริษัทเพชรยนต์มีรถมากมายหลายร้อยคันให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้เลือกรับชมกันนะครับแต่วันนี้นะฮะผมมีหนึ่งคันให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานนะฮะคันข้างหน้าเรานี่เองหนีใครไปไม่ได้เลยตามคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ Toyota Vios นะฮะสีดำสวยๆดำแบบเงาวับวับแบบนี้รถโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ตัดต่ออะไรไม่มีเด็ดขาดนะครับถ้าเจอเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามเลยนะครับราคาไม่แรงด้วยราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่านะครับเป็นราคาที่ไม่แรงเลยสำหรับ Vios สวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลทผ่อนนะครับแจ้งกันไปเลยเลทผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทแบบฟรีดาวน์ นะฮะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะครับผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย บาทเป็นเลทผ่อนเริ่มต้นนะครับค่าเครดิตดีนะครับในอาอาชีพในกลุ่มข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทนะฮะรัฐวิสาหกิจนะฮะอะไรที่อะไรก็แล้วแต่ที่รับเงินผ่านบัญชีเนี่ยนะฮะก็จะได้เลทผ่อนนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเครดิตนะอย่างเช่น อขอมีบัตรเครดิตนะผ่อนมาเกินหกเดือนผ่อนมาปีนึงอย่างเงี้ยบัตรเครดิตใบนึงอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะครับผ่อนอยู่ หกพันหนึ่ง สำหรับคนไม่มีเครดิตซื้อได้ไหมซื้อได้เหมือนกันนะครับฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้เหมือนกันแจ้งกันไปผ่านคลิปนี้เลยก่อนจะเข้าเรื่องนะครับต่างจังหวัดออกรถได้ไหมนะครับพี่ๆหลายคนเนี่ยถามมาบ่อยเหมือนกันออกต่างจังหวัดคุณบิวออกรถได้ไหมต่างจังหวัดออกได้นะฮะผมมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนะฮะก็มีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็แจ้งไว้เลยสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการมีรถไว้ใช้สักคันหนึ่งติดต่อผ่านผมได้เลยนะยิ่ง Vios เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ซื้อ Vios ซื้อกับบิว ขอพูดคำนี้เลยนะซื้อ Vios ซื้อกับบิวเพราะว่าตัวตัวผมเองนะครับ Vios เนี่ยอย่างเดือนก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย Vios ผมขายรวมๆกันไปแล้วนะอ่าเฉพาะเดือนที่แล้วนะผมขาย Vios ไปสิบห้าคัน อ่านะครับผมค่อนข้างจะเรียกว่าชำนาญในเรื่องของ Vios เป็นอย่างดี นะฮะก็ปรึกษากับผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจ Vios นะครับหลักๆ หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถมือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกนะฮะตัวรถคันนี้นะครับมีเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โลนะครับเป็นการใช้งานที่ปกติเลยสำหรับ Vios ปี สิบเจ็ด รถผ่านมาแล้ว หก ปีนะครับผ่านมาแล้ว หก ปีเน้นที่โครงสร้าง นะฮะโครงสร้างเราเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนตรงเนี้ย ถ้ายังไม่มั่นใจเดี๋ยวผมจะไปชี้ทีละจุดให้มั่นใจนะฮะก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากพี่ๆคุณผู้ชมนะฮะคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีรถเข้ามาใหม่ๆนะฮะถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจนะฮะมีรถเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เวลากดกระดิ่งไว้เนี่ยมันจะแจ้งเตือนพี่ๆคุณผู้ชมก่อนเลยว่าอ่ะผมลงคลิปแล้วนะอะไรแล้วนะจะได้ดูกันก่อนนะครับจะได้มีสิทธิ์จับจองกันก่อนนะเพราะว่าสมัยนี้วัดกันที่เงินจองนะผมพูดตามตรงนะครับใครจองก่อนก็ได้มีสิทธิ์ไปก่อนนะครับและคันนี้คุ้มด้วยเป็นสีดำหายากนะปกติสีดำเนี่ยเราจะเจอแต่แพงๆเนาะมันจะราคาสูงกว่าพวกรถสีบรอนซ์เงินอย่างพวกฝั่งนู้นนะฮะคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบเจ็ดนะครับเฉลี่ยแล้วนะไมล์แสนสามเนี่ยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเนี่ยสองหมื่นโล สองหมื่นสองพันโลนะครับเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย โลวันหนึ่งอ่ะคันนี้วิ่งมาประมาณห้าสิบกว่าโลเองต่อวันการใช้งานปกติเลยนะฮะทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้ก็ไปเลยหกกไก่ลจุฬาแปดห้าศูนย์หกนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยตัวรถเป็นสีดำสวยๆนะฮะโฉมนะฮะเป็นโฉม Minor Change ตัวสุดท้ายของ Vios เรียบร้อยแล้วเป็นตัว Minor Change ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นอ่าฮาโลเจนนะครับตัว E จะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับเป็น Multi Reflector โคมใสโคมเดิมนะครับหนึ่ง หนึ่งอย่างแรกเลยที่เป็นรถเดิมๆเลยนะฮะอย่างแรกดูไฟหน้า นะครับไฟหน้าเดิมแท้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับก็เป็นของเดิมเลยเดี๋ยวผมท้ายคลิปนะดูคลิปให้จบนะครับผมจะถ่ายให้รีวิวให้พี่ๆได้เหมือนกับว่าเรามาดูรถที่บริษัทจริงๆเลยนะจะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยผ่านคลิปนี้นะครับรบกวนแนะนำดูให้จบนะฮะไฟตัดหมอกนะครับได้มาให้เรียบร้อยแล้วคู่หน้าไฟตัดหมอกนะฮะกันชนหน้าเป็น piano black สีดำแบบนี้นะร่องรอยผิวพรรณเนี่ยสวยงามไม่มีตำหนิอะไรเลยนะเป็นตัวรถสีดำที่ค่อนข้างจะสวยเลยรอยขนแมวเนี่ยไม่มีเลยให้ไม่มีให้เห็นเลยจริงๆนะครับถือว่าเนียนกริบเลยกงแก้มต่างๆ เดิม บางๆแบบนี้นะฮะกันชนกับตัวแก้มแนบสนิทติดกันดีนะผิวพรรณสวยงามนะครับสะเก็ดคงสะเก็ดหินไม่มีให้เห็นละนะฮะถามว่ามีเก็บไหมคันนี้มีเก็บนะกันชนด้านหน้าเนี่ยจะต้องเก็บนิดหน่อยแหละนะครับในเรื่องในเรื่องของสะเก็ดหินนะครับแก้ม อ่าเดิม นะฮะเหลี่ยมสันประตูต่างๆคมชัด ไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มอะไรนะฮะเหลี่ยมตัวรถนะครับเส้นสายคงสภาพเดิมนี่คือรถเกรด A ที่ไม่มีการชนหนักมานะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างล้อแม็กนะฮะไล่มาดูเลยล้อแม็ก เดิมโรงงานเป็นแม็กลมดำปัดเงาสี่รูแบบนี้ขอบสิบห้านะครับสวยๆนะสภาพล้อแม็กเนี่ยเนียนกริบไม่มีร่องรอยการขีดการข่วนอะไรเลย งดงามเลยคันนี้มาดูต่อในเรื่องของอ่าโครงสร้างนี่นะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อนะฮะซีลทางมะพร้าวเห็นไหมฮะซีลมาทางมะพร้าวด้านในเนี่ยสีขาวๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมนี่เลยเบ้าโช้คนะฮะเบ้าโช้คก็เดิมๆ mark โรงงานยังอยู่นะครับโช้คไม่เยิ้มไม่อะไร นะครับตรงนี้เวลาพี่ๆ คุณผู้ชมนะฮะคุณลูกค้านะครับซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเราเนี่ย คัดรถเกรด A เข้ามาแล้วหนึ่งนะครับอย่างที่สองเลยผมบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองนะครับจะถ่ายคันไหนเนี่ยผมดูมาก่อนแล้วนะครับผมดูให้พี่ๆก่อนแล้วรอบหนึ่งนะเพื่อว่ารถเนี่ยเดิมหรือเปล่านะครับรถเนี่ยโดนตรงไหนมาหรือเปล่าผมจะได้รีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันถูกถูกต้องไหมฮะถ้ามีตรงไหนนิดหน่อยแม้แต่นิดหน่อยผมก็บอกว่ามีถ้าไม่มี ผมบอกเลยว่าสวยนะครับและทุกคันที่ผมรีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ มั่นใจได้เลยผมคัดมาแล้วผมเลือกมาแล้วนะฮะเลือกจากบริษัทก่อนแล้วหนึ่งที่ซื้อเข้ามาขายสองผมดูด้วยสายตาผมนะครับประสบการณ์ของผมว่ารถสวยจริงผมถึงกล้ามารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันนะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเดิมไม่เดิมดูยังไงต่อนะครับเปิดมานะครับแผ่นเพจจะต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับเพจเดิมเพจลอกอ่าเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอก แบบนี้นะครับปีสิบเจ็ดเป็นปีสิบเจ็ดปลายปีด้วยนะ นะฮะปีสิบเจ็ดปลายปีด้วยหัวน็อตเสา บี จะต้องไม่เคยขยับนี่คือรถสภาพเกรด A นะครับหัวน็อตเสา บี หัวน็อตประตูเนี่ยจะต้องไม่เคยขยับแบบนี้แต่รถเป็นสีดำมันดูยากหน่อยนะหัวน็อตนะครับผมพยายามแพนกล้องให้เห็นชัดๆสวยนะครับ เบาะภายในนะครับเป็นเบาะผ้าเดี๋ยวภายในเนี่ยผมดูฝั่งคนขับให้อีกทีหนึ่งเรามาไล่ดูหัวน็อตกันก่อนนะครับเดิม เดิม กระดูกงูเม็ดอาร์คแกะออกมา ไล่ไปเลยเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่คือรถหน่วยงานเกรด A มือเดียวจากป้ายแดงนะพี่ๆที่สนใจโทรมาได้เลยให้ดูสำเนาเล่มนะครับเล่มเราก็มีครบนะครับภาษีพรบเนี่ยผมต่อให้หมดอยู่แล้วนะตรงนี้สบายใจได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกางนิดนึงอ่ะนี่นะครับรถนะครับมือเดียวเลยนะฮะลำดับที่หนึ่งนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถหน่วยงานนะส่วนหน่วยงานไหนเนี่ย ผมไม่ทราบแน่ชัดผมพูดตามตรงนะครับแต่เป็นรถหน่วยงานก็คือรถหน่วยงานเนี่ยเวลาเราประมูลนะฮะเราข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคันเนี่ยมันมันอ่ามันจะมีสติกเกอร์ติดมาเราจะพอทราบได้ว่าจากหน่วยงานไหน นะครับแต่บางคันที่ไม่มีสติกเกอร์ติดมาก็เป็นรถพวกบริษัททั่วไปนะครับใช้กันชั้นอ่าใช้กันในหน่วยงานบริษัทต่างๆแค่นั้นเองนะครับแต่ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะฮะ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่ารถหน่วยงานคืออะไรผมอธิบายให้ฟัง รถหน่วยงานนะครับ ข้อดีของเขาคือเขาเข้าสู่ทุกระยะถึงเวลาเนี่ยเวลาเราเช่ารถหน่วยงานไปใช้นะอ่ารถหน่วยงานเนี่ยจะเช่าจากศูนย์ไปใช้อีกทีนึงนะครับเขาจะโทรหาเลยถึงเวลาทุกหกเดือนหรือทุกหมื่นโลนะครับมันจะมี จี พี เอส จับไว้ถ้ารถคันนี้วิ่งถึงหมื่นโลปุ๊บเขาจะโทรไปเลยว่าคุณต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับหรือว่าทุกหกเดือนปุ๊บ จะโทรไปเลยว่ารถคุณต้องเข้าศูนย์แล้วอันนี้คือรถหน่วยงานเขาเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะนะครับสบายใจได้อ่ะมาดูต่อนี่ด้านหลังนะครับไฟท้ายสวยๆแล้วไฟท้ายเดิมๆนี่ เดิมๆ แอล อี ดี ทั้งระบบเส้นโครเมียมอยู่ครบถ้วนโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ต่างๆนะครับโลโก้ตัว E ติดตั้งอยู่ครบถ้วนผิวพรรณตัวรถด้านหลังสวยงามไม่มีรอยถลอกปอกเปิกอะไรนะพร้อมมามาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุด นะครับแล้วก็ไฟทับทิมซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูท้ายต่อนะครับผิวพรรณสวยงามเลยนะไม่มีอะไรเลยนะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นฝุ่น นะฝุ่นลูบออกได้เห็นไหมโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะตัวรถสวยงามเดิมๆทุกจุดเลย อ่ะมาดู โครงสร้างด้านหลัง นะรถจอดไว้นะครับมีใบบงใบไม้ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่งามตาเดี๋ยวปัดให้ดูนิดนึงโครงสร้างที่ท้ายนะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันมาเลย สวยนะครับ สวยนะครับ คันนี้แนะนำนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะผ่อนอยู่ หกพันหนึ่ง นะฮะสนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด หรือเอาเบอร์โทรผมไป add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันมาคุยได้เนี่ยซีลเดิมๆ เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะครับของบริษัทเพชรยนต์เดิมๆหมดเลยทุกจุด หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ สวยๆ ด้านท้าย คานด้านหลัง เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์ครอยซีลตะเข็บต่างๆ คงสภาพเดิมนี่คือสภาพรถเกรด A ที่ผมเน้นย้ำให้คุณผู้ชมได้รับชมทุกๆคลิปนะครับว่า ผมเข้าใจคุณผู้ชมดีนะครับเพราะว่าผมเองนะครับก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะฮะเราเนี่ยต้องการรถที่ดีที่สุดนะครับ รถที่เดิมที่สุดนี่เลยนะครับ แนะนำเนี่ยซีลทางมะพร้าวแผ่นเหล็กที่เชื่อมไว้กับอ่าตอนป้ายแดงออกมาก็ยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้แผงตั้งท้ายนะครับ สวยๆนะซีลทางมะพร้าวเหมือนกัน สีขาวๆเลย ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ถือว่าโอเคสวยนะฮะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยซีลด้านหลัง สวยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันมางามๆเลย นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำถ้าพี่ๆชอบรถสีดำนะฮะถ้าคุณผู้ชมคุณลูกค้านะครับ ชอบรถสีดำคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ อยากจะแนะนำและได้เป็น Vios ไปขับนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์แสนสามฝนเริ่มตกแล้วนะฮะอาจจะเสียงดังเดี๋ยวผมรีบรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ไมล์แสนสามนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับเพราะว่ารถเนี่ยปี สิบเจ็ด ผ่านมาแล้ว หก ปีนะ พี่ๆลองหาดูนะ เอาไมล์เอาตัวเลขแสนสามเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องให้ดู เชื่องเดียวติดนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อย โล พี่ๆนะครับคุณผู้ชมเอาเลขไมล์แสนสามเนี่ยไปหาร หก ดู ได้เฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับเดือนนึงเนี่ยมันตก สองหมื่น กว่าโลนะครับ สองหมื่นสองพัน โล ต่อปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วต่อเดือนนะครับ เฉลี่ยแล้วนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย โล ต่อปีเนี่ย สองหมื่น กว่าโลนะต่อวันเนี่ยวิ่งมา ห้าสิบ กว่าโลต่อวันนะฮะสำหรับรถ Vios สีดำคันนี้ ภายในสวยสะอาดเดิมๆเลยนะเปิดประตูออกมาเนี่ยเรารู้เลย เราดูรู้เลยว่าสีทำไม่ทำเห็นไหมฮะเนี่ยสีเดิมๆของเขานะจะเป็นแบบนี้เอามือลูบเนี่ยจะไม่สากนะครับจะเป็นลื่นปกติของเขาเลย กระดูกงูเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยแกะให้ดูได้ทุกจุด นี่คือสภาพรถเกรด A นะฮะด้านหลังกระจกเดิมแท้นะครับ ด้านหลังดูอีกหนึ่งจุดดูยังไงนี่แกะให้ดูเห็นไหมฮะรถสีดำเห็นชัดๆเลยนี่จะมีรอย mark robot โรงงานอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือสภาพรถเดิมๆเกรด A รถไม่เคยโดนอะไรมานะครับเวลาเลือกซื้อรถนะเลือกซื้อแบบนี้นะครับคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หกพันหนึ่งร้อย บาทแบบฟรีดาวน์นะแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากใช้เงินออกรถได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับประสงค์ของพี่ๆเลย กระจกมองข้างนะครับเป็นปรับและพับไฟฟ้ามี วี เอส ซี กันลื่นกันไถลให้เรียบร้อย สภาพเบาะอะไรต่างๆ สวยงามเนี่ยนะครับเบาะสวยงามเบาะแน่นๆไม่มีฉีกขาด รถทุกคันก่อนออกผมสปาให้หมดทุกคันนะครับสปาให้อีกรอบหนึ่งรอบคันล้างขัดสีฆ่าเชื้อภายในนะครับ ตรงนี้อ่ะดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งต่างๆ โครงสร้างเดิมๆทุกจุดมองเห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงก่อน อ่ะนะครับพอเห็นแล้วนะ นะครับแป้นบงแป้นเบรกเดิมๆนะครับไม่มีสนงสนิมรถไม่มีการจมน้ำ นะครับรถไม่มีการจมน้ำตรงนี้อ่ะเสียงฝนผมเชื่อว่าเสียงฝนเริ่มดังแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบรีวิวกันนิดนึงนะอันนี้ให้เห็นหลักๆแล้วนะฮะว่าสภาพรถเนี่ยโครงสร้างเดิมไม่มีปัญหาอะไรนะภายในสวยสะอาดสวยเอี่ยมนะครับเบาะลงเบาะหลังต่างๆนะไม่มีฉีกขาดอะไร สวยงามงดงาม นี่ ไปอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับหลังคงหลังคานะไม่มีรอยเจิมอะไรทั้งสิ้นเดิมๆทุกจุดนะเม็ดองเม็ดอาร์คด้านบนนะครับเห็นไหมฮะเรียงตัวกันสวยๆ เม็ดอาร์คครบๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสภาพรถเนี่ยเป็นยังไงนะห้องเครื่องเดิมหรือเปล่าแก้มหัวนงหัวน็อตต่างๆคาน มันเดิมไหมนะไฟหน้าเดิมไหมไฟท้ายเดิมไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ โอเคครับพี่ๆครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อเดี๋ยวผมขอจี้ไปที่ จุดที่จะต้องสังเกตง่ายๆก่อนอย่างแรกเลยเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คจะต้องเป็นเบ้าโช้คเดิมๆแบบนี้เม็ดอาร์คจะต้องมีเรียงตัวสวยๆตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกต้องอยู่ครบถ้วนแบบนี้นี่คือสภาพรถเดิมๆนะครับเรามาไล่กันที่สติกเกอร์ก่อนนะครับสติกเกอร์อ่าน้ำยาปรับอากาศที่ฝากระโปรงจะต้องอยู่ครบนี่คือสภาพรถเกรด A นะครับยกนิ้วให้เลยยกนิ้วโป้งแบบนี้เลยนะครับรถเกรด A แบบนี้นะครับหัวน็อตฝากระโปรง นะครับหัวน็อตฝากระโปรงนี่หัวน็อตแก้ม ไล่มานะครับมันมีฟงมีฝุ่นนะตามธรรมชาติรถมันจอดขายนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจนิดนึงแต่ก่อนออกรถเนี่ยผมล้างขัดสีทำความสะอาดให้หมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรเบ้าโช้คเดิมๆเลยเห็นไหม เบ้าโช้คไม่มีปงไม่มีปิ้นเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะฮะตะเข็บเดิมๆนี่สวยๆเลยเนี่ยคานต่างๆนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะไฟหน้าเดิมแท้ไทโคอิโตะ นี่เดิมไม่เดิมดูยังไงดูยี่ห้อนะครับไทโคอิโตะนะครับถ้าเป็นของเทียบ อ่าจะเป็น ที วาย ซี ที วาย ซี ยี่ห้อ ที วาย ซี เนี่ยคือของปลอมนะของเทียบแท้นะครับเนี่ยเดิมๆ ไทโคอิโตะ อ่า สวยๆนะคุณผู้ชมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะเครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ นะฮะหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับสวยๆเดิมๆ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเบนซิน อี แปดสิบห้า ได้แล้วสำหรับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะฮะจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะสภาพห้องเครื่องคือสวยสะอาดไม่มีคราบไหลเยิ้มอะไรเลย งดงามนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะฮะซีลเครื่องต่างๆสภาพสมบูรณ์เลขไมล์แค่แสนสามนะฮะฟังแล้วมันดูอาจจะเยอะนะครับแต่จริงๆมันไม่เยอะนะมันผมมองว่ามันเป็นเลขไมล์ที่กลางๆนะฮะเหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถนะครับที่ผ่านมาแล้วหกปีถือว่าไม่แย่เลยนะครับเฉลี่ยแล้ววิ่งมาประมาณวันละห้าสิบกว่าโลนะครับวันหนึ่งเนี่ยห้าสิบโลผมเชื่อว่าเป็นการใช้งานที่ปกติผมเชื่อว่าพี่ๆบางท่านเนี่ยใช้รถอยู่ปัจจุบันเนี่ย วิ่งเยอะกว่าห้าสิบโลด้วยซ้ำ วิ่งไปกลับทำงานเนี่ย ตีไปว่าวิ่งไปไปทำงานวันละยี่สิบโลไปกลับสี่สิบโลแล้วนะ เสียงดังมากเลยนะครับผมขออนุญาตตัดคลิปผ่านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าฝนฟ้ามาแล้วนะฮะเป็นใจในการรีวิวครั้งนี้เหลือเกินนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับที่สนใจ Toyota Vios นะฮะ คันนี้นะครับสีดำนะครับผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย โทรมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ